แม่
จ๋า
snake แปลว่างู
ค่ะ
โอ้ใช่
เก่ง มีอะไรอีก ช้างอ่ะ
วันนี้ครูเขาสอน Monday แล้ว
Monday แปลว่า
วันจันทร์
อืมวันวันอังคารนะ วันอัง
Saturday แปลว่าวัน
วันอะไรคะ
เสาร์
อืม เก่งอย่าง แล้ววันไหนอีก ครูสอนวันอะไรอีก วันอาทิตย์ละวันอาทิตย์ว่ายังไง
Sunday
อืม วันอังคารน่ะ
อืม
Tuesday
วันพุธ
Wednesday
วันพฤหัส
โอ้โห
Sat Friday
Thursday ลูก
Thursday
วันศุกร์
Saturday
วันศุกร์ <laughs> Friday
Friday
วันเสาร์
Saturday
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์
พ่อตอนนั้นสติกเกอร์เป็นสี่เหลี่ยมของกูหลุด เราดูติดให้แล้วก็หลุดแล้วก็หลุด
เออ พ่อไปติดให้
หลุด
พ่อไปติดให้ใหม่แล้ว
อะไรก็ไม่รู้ ของกู
อ่า
อืม
พ่อไปทำให้ใหม่แล้วรอนี่แหละ
เข้าเซเว่นไหม
ไปเซเว่นเปล่า
ไปเปล่า
เอานี้ออกไปเปล่า
ไป
ไป